สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันใน map ทุ่งเหม็นเน่านะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปหาเครื่องปั่นไฟกันเลยดีกว่า ปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะทุกคนแล้วก็ออกจาก map นี้นะระหว่างที่เราปั่นไฟจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเรานะทุกคนไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะว่าแล้วก็มาเลยนี่ไงโอ้โหตัวอะไรแล้วเนี่ยด็อกเตอร์ oh my god เจอเลยเจอเลยเจอเลย ปั่นไฟกันเลยดีกว่านะทุกคนฟิว step ของเราคือการปั่นไฟก่อนเลยหนึ่งเครื่องนะทุกคนปั่นไฟกันเลย ปั่นไฟแบบยาวๆยับยับไปเลยนะทุกคนฟิว เพื่อนนอนแล้วหนึ่งคนนอนแล้วนอนแล้วได้ยังไงได้ยังไงยังไงต่อยังไงต่ออุ้มแล้วด้วยเรียบร้อยน่าจะเสร็จหนึ่งเครื่องนะเพื่อนปั่นไปเลยหนึ่งคนหนึ่งเครื่องเพื่อนฟิว สามสองหนึ่งปึ้งเสร็จแล้วครับได้เวลาเราไปจุกแล้วล่ะเพื่อนเอา sprint มาแน่ๆเลย เพื่อนเอา sprint มาด้วยอย่างงดงาม ฟืบยังไงหลบซ้ายหลบขวาจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเวลามาวิ่งไล่กับพี่แล้วน้องมาเลยมาเล่นกับพี่ตรงนี้บ้านเล็กก็ยังได้ มาเลยน้องสาวปู้ ยังไงยังไงยังไงไล่ช็อตไล่ช็อต ฮึบฮึบตีแล้วหนึ่งทียังไงโดนไหมมีคนโดนไหมโดนตรงไหนกันครับผมมาแล้วครับผมหน่วย support ครับเพื่อน หน่วย support ครับผมหน่วย support ครับโดนแล้วล้มแล้วด้วยหนึ่งคนยังไงยังไงได้เวลาเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบส่องโกกหูไปหนึ่ง step ยังไงครับยังไงครับมาไล่กับพี่น้องมาเล่นกับพี่ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันได้ทั้งวันมาเล่นกับพี่น้องไล่เลยวางเพื่อนถึงกับวางเพื่อนแล้วก็มาไล่เรามาเลยน้องอาจารย์อาจารย์มีการหลอกไฟมีการหลอกไฟซะด้วยชึบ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 ยังไงยังไงยังไงโอ้ยงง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 งก็ชึบเราต้องพับไม้แล้วล่ะปึ๊บโอ้โหยังตีโดนอีกยอยอยอไปแล้วครับไปแล้วก่อนนะครับยูฮูไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่นะเพื่อนโอ้โหแต่ไล่เราไม่เลิกซะด้วยมาเลยน้องไล่กับพี่น้องเล่นกับพี่ได้ทั้งวันมาเลยปึ๊บกระโดดเข้านี่ชึบงงงงงงขึ้นมาไม่ได้งงเลยงงเลยทีนี้ยังไงต่อไอเด็กนี่มันแอบอยู่ข้างบนแล้วยังไงช็อตช็อตครับช็อตครับยังไงครับขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมปึ๊บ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 ยังไงยังไง ชึบ กระโดดดังไปเลยหนึ่ง step แล้วยังไงต่อครับยังไงต่อครับขึ้นมาได้แล้ว oh my god โอ้โหมันขึ้นได้มันขึ้นเป็นในตัวนี้โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยโอ้เธอเจ็บจี๊ด มันขึ้นเป็นก็ไม่บอกแล้วเนี่ยโอ้โหทำเราเสียเชิงหมดเลยไปที่จะขอกันเลยนะทุกคนฟิว มาแล้วแล้วก็ไปไล่เพื่อนคนไหนไปไล่เพื่อนคนไหนต่อไปทางบ้านเล็กซะด้วยยังไงไล่เพื่อนคนนู้นแน่ๆเลยคนหนึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหกลับมาช่วยเราแล้วมาช่วยเราแล้ว ได้เวลาแล้วเราได้เวลาแล้วเราที่เราจะต้องไปจุกต่อเลยนะทุกคน กรีดร้องกรีดร้องมันกลับมาแล้วเพื่อนมันกลับมาแล้วระวังโอ้ my god มันตามเราหรือเปล่าไม่ตามเราแต่ตามเพื่อนเรามีไฟฉายอยู่เราช่วยได้เพื่อนมาเลยแค่นายล้มเราก็ช่วยได้สัมผัสได้นะว่าเราช่วยได้เพื่อน ฟึบฟึบฟึบไปตรงไหนกันไปตรงไหนกันวิ่งวนตรงนี้หรือเปล่า วนตรงนี้หรือเปล่าโอ้โหสวยงามเพื่อนโดนตีเลยยังไงยังไงอุ้มไหมอุ้มก็โดนนะแบบเนี้ยอ้าวโดนนะ ปิ้วเรียบร้อยตาบอดตาบอดงงงงงง งงเลยทีนี้งงเลยไอเด็กนี่มันส่องไฟแม่นงงงงงงสับสนสับสนอาจารย์อาจารย์อาจารย์นินจานารุโตะครับผมผมนินจานารุโตะนะครับนินจานารุโตะนะครับมีทางหลังครับผมยังไงก็ไม่โดนครับมีทางหลังครับมีทางหลังครับอย่างงดงามครับผมปึ้งเรียบร้อยกลางหลังเลยไอ้น้องมาเลยมาเล่นกับพี่น้องวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้โหไม่มีไม้เลยไม้ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องใช้วิวิชา Dead Hard แล้วล่ะทุกคนชึบปุ๊บปุ๊บหลบหลบ Dead Hard สู้โอ้โหแต่ไม่ทันนะโอ้โหฆาตกรแม่งใจบาปว่ะ คนวู้ฮู้ไปที่จะขอกันเลยสองเฟสในเวลาอันสั้นนะทุกคนวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ไปกันเลยฟิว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 ได้เวลาที่เราจะต้องโดนแล้วล่ะ ฟืบได้เวลาแล้วไปเลยคนฟิว มันงอกลงมาแล้วขาแมงมุมมันงอกลงมาแล้วเพื่อนคนนี้ยังไงตรงมาช่วยเราเลยเหรอโอ้โหสุดยอดไปเลยนายไอดอล ไอดอลเลยครับแบบนี้ครับ ยังไงครับไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนน้องเราต้องมาฟื้นฟูตัวเองก่อนเลยจังหวะนี้ฟืบ จึ๊บโดนไปหนึ่ง step เพื่อนขอบใจมากที่มาช่วยเรา ฟืบเรามีไม้บ้านเล็กนี่หว่ามาเล่นไม้บ้านเล็กกันดีกว่าทุกคนเพื่อนโดนหนึ่ง phase หนึ่ง phase หนึ่ง phase phase แรก มันมาแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้ มาเล่นกับพี่น้องวู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้อันนี้ไม่โดนครับตีไม่โดน อันแน่อันแน่อันแน่ยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้ my god โอ้ยชุบเดนฮาร์ดโอ้โหมาเลยน้องมาเลยครับมาเลยครับมาเล่นกับพี่บ้านเล็กนี่แหละน้องมาเล่นกับพี่บ้านเล็กมาเลย ฟืบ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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ยังไงยังไงเราต้องล่วงแล้วล่ะเราต้องล่วงแล้วล่ะยังไงครับมาต่อครับมาต่อครับมาต่อครับยังครับยังครับพับไม้ไปก่อนเลยพับ safe ก่อนเลยหนึ่ง step ฟึบตรงไหนมีไม้เยอะตรงนี้ไงเจอไม้แล้วไปเลยตรงไปหาไม้ดีกว่าในเวลาหาไม้แล้วมาโอ๊ยติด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 ได้ไงวะ ติดได้ไงวะเวรแล้วเวรแล้วพับไม้ไปก่อนหนึ่ง step ปึ๊บกระทืบเรียบร้อยมาตรงนี้ตรงนี้มันกระทืบมันกระทืบมีไม้ตรงนี้คอกหมูมาน้องคอกหมูกับพี่ มาน้องได้ทั้งวันคอกหมูแบบเนี้ยได้ทั้งวันครับ งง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 จะเข้าทางไหนดีงงงงสับสนงงงวยสับสนสับสนแล้วสับสนแล้วเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วโอ้โหเริ่มช็อตมั่วเริ่มช็อตมั่วยังไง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 ครับยังไงครับช็อตมั่วครับช็อตไปกลัวไม้ไปครับยังไงครับกลัวไม้เหรอครับกลัวไม้เหรอครับกลัวไม้เหรอครับย่อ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 กระทืบกระทืบมันกระทืบแล้วโอ้ my god ได้เวลาที่เราวิ่งแล้วมาเลยน้องมาเลยน้องมาเลยน้องเพื่อนมาช่วยแล้วครับได้เวลาเพื่อนมาช่วยฟืบกระโดดเข้านี่ก่อนเลยหนึ่ง step ย่อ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  ยังไงยังไงไล่เพื่อนไล่เพื่อนซะด้วย ชึบชึบมองซ้ายมองขวาไม่เจอใครครับไม่เจอใครครับยังไงครับ ยังไงครับทางไหนครับอยู่ตรงไหนครับ งงครับงงครับ โอ้โหออกเกมครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนยูฮูบ๊ายบาย